สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อเขารำคาญเราไหม อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำไปอ่ะ เขารำคาญไหม เออ มีให้เลือกทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งไพ่ใบนี้นะ เอ่อ ในที่นี้มีคนเกิดลัคนาราศีมังกรนับตามไทยเนาะ แล้วก็เด่นมากๆตามหน้าไพ่เลยคือทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลข ทำงานเกี่ยวกับแบงก์ หรือรู้จักกันจากเรื่องเงินเงินทองทองมีการทำธุรกิจร่วมกัน เอ่อ บางคนอาจจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับแบงก์โดยตรง แต่ว่าทำ ไอทีในแบงก์ก็ได้ เออ ประมาณนี้ อ่ะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของเรากับเขาหน่อยนะคะ โอ้โอ้ สิบไม้ สี่เหรียญ ห้าไม้ เมื่อกี้แมวมันกัดค่ะ ตั้งกล้องแล้วมันร่วงอะ เออ มันก็เลยต้องสต็อปไปก่อน อ่ะ King of Wands หกเหรียญ แปดดาบ ความสัมพันธ์ของกองนี้อาจจะรู้จักกันจากในที่ทำงานก็ได้ หรือทำงานสายงานเดียวกัน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำงานที่เดียวกันอะ นึกออกปะ เอ่อ อาจจะเป็นวิศวะ วิศวะเหมือนกันเลย แต่ว่าแค่ทำคนละบริษัท เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าไม่ต่างคนต่างยุ่งงานมากๆ จนไม่มีเวลาให้กัน เราเองก็รู้สึกว่าคน คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้แบกความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว มันมีเรื่อง มันมีคอนฟลิกต์อะ มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน การพูดคุยกันมันก็เลยรู้สึกเข้ากันไม่ได้ ต้องปรับกันอีกเยอะเลย หรือในที่นี้พยายามหนักมากในการเข้าหาความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียวจริงๆ เอิ่ม คนที่เราดีลด้วยเขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานมากๆ ทำงานเก่งมากๆ เข้าสังคมเก่ง ไม่รู้แหละว่าอายุน้อยกว่าหรืออายุเท่ากันหรือยังไงแต่รู้แค่ว่ามีวุฒิภาวะที่โตกว่ามากๆ แน่นอนค่ะว่ามีการให้และรับไม่เท่ากัน มีความรู้สึกให้และรับไม่เท่ากัน คนนึงดูแลเยอะมากๆ อีกคนนึงไม่ดูแลเลย คอยรับความรู้สึกก็รับอยู่ฝ่ายเดียว แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการผูกพันกันมากๆ รู้สึกผูกพัน รู้สึกเป็นครอบครัวกัน หรือเราอาจจะรู้สึกไปเองอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ แต่อีกฝ่ายนึงไม่ได้รู้สึกด้วย ตัวเราเองหวงกลัวการเสียความสัมพันธ์นี้ไป เอ่อ มันมีการปิดกั้นการสื่อสาร อาจจะเป็นการหนักสุดก็คือบล็อกไปเลย หรือถ้าน้อยที่สุดก็คืออ่านไม่ตอบเนาะ โอเค ลัคนาราศีที่เห็นใช่ปะ ในที่เนี้ยเด่นมาก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมาก่อน มันมีลมด้วยแหละ แต่มันใบเดียวก็ ก็ยังไม่ชัวร์เนาะ อ่ะ ถ้าธาตุลม ธาตุลมจะต้องเป็นคนที่มีเลขแปดในวันเกิด เมถุนตุลกุมจะต้องมีเลขแปดในวันเกิดเนาะ ถึง ถึงจะแบบคลิปนี้ อ่ะ ขอเช็คลัคนาราศีหน่อย กุม ธนู แล้วก็ไม่คิดจะกลับไพ่หรอ เมษ สิงห์ เมถุน เห็นไหม โอเค เขารำคาญไหม ขอดูหน้าไพ่หน่อย เขารำคาญเราไหม สี่ดาบ King of Cup สี่ไม้ เอ่อ ไนท์ถือดาบ แล้วก็สองถ้วยใต้สำรับเป็น The Tower เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีใครมีปัญหาเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือเปล่า หรือมันจะต้องการการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ถ้าเป็นคู่กันหรือถ้าเป็นแฟนกันแล้ว อาจจะเพิ่งทะเลาะกัน เพิ่งเลิกคุยกัน เพิ่งมีปัญหากัน แล้วพอกลับมาคุยกันก็เลยแบบอยากรู้ว่าเขาจะรำคาญเราไหม ถ้าเราเข้าหาเขาหรือถ้าเราทำอะไรในความสัมพันธ์อะ ไพ่ออกมาในลักษณะที่ไม่ได้รำคาญเฉยๆ แค่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาอยากอยู่คนเดียว เขาก็อัธยาศัยดี อะทักไปเขาก็ตอบ คุย หรือถ้าเจอกัน ถ้าต้องการความช่วยเหลือเขาก็ช่วยไม่ใช่หรอ ทำไมถึงสงสัยอะ อะถ้าจากหน้าไพ่มันเป็นอย่างนี้นะ แต่ตัวคนที่เราถามถึงอะ เขามักจะไม่สามารถแก้ปัญหาให้ตัวเองได้ แล้วก็ตัวเขาเองอะอาจจะมีเรื่องให้จัดการคนเดียว แล้วช่วงนี้อารมณ์เขาค่อนข้างที่จะแปรปรวน หรือตัวเขาเองยังไม่มั่นคงอะ เขาน่าจะวุ่นวายอะไรหรือเปล่า ถามว่าอยากคุยอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไหม ชอบเราไหม ไพ่ก็ออกมาในลักษณะที่ว่าเขาก็สบายใจนะ เวลาที่อยู่กับเรา เวลาที่คุยกับเรา ให้ความรู้สึกเหมือนเราเป็นเพื่อน แล้วทีเนี้ย ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงสงสัยอะว่าเขารำคาญหรือเปล่า อ่ะทำไมถึงสงสัย เพราะว่าเขานิ่งใช่ไหม ก็เลยสงสัย อืม เป็นคนคิดมากค่ะ บางทีการกระการกระทำของเขาเล็กๆน้อยๆอ่ะ ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรเลย เขาแค่เปลี่ยนไปนิดนึง ตัวเราเองก็รู้สึกแบบ เฮ้อ เครียด คิดมาก คิดมากจังเลย ไม่อยากถามเลย เธอเปลี่ยนไป เธอค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเดิมแล้ว เธอทำนู่นทำนี่ ไม่ถามนะ หรือบางทีคนที่เราถามถึงอะ วุ่นวายเนาะวันเนี้ย เดี๋ยวก็แมว เดี๋ยวก็แมว คนที่เราถามถึงอะ เขาอาจจะพูดจาแทงใจดำกัน หรือมีเรื่องที่แบบรู้สึกฝังใจที่ทำให้ผิดหวัง บางคู่อาจจะเป็นรักสามเศร้าหรือเป็นการกระทำที่แบบผิดหวังมากจริงๆแล้วมันฝังใจอ่ะ เออ นึกออกปะ แล้วตัวคนที่มาดูอ่ะก็ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก แต่ไม่อยากที่จะจู้จี้จุกจิก ก็เลยกลายเป็นว่าคิดมากนอนไม่หลับ แล้วก็ไม่กล้าทำอะไร กลัวเขารำคาญไปหมดเลย ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะต้องได้รับการแก้ไขด้วยการพูดคุยนะ ถ้าไม่แก้ไขเรารู้สึกว่ามันไปต่อกันยาก โอเคเนาะ สำหรับกองที่หนึ่งก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้อใดที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ กองที่สอง เอ่อ มีลัคนาราศีพิจิก ไม่ว่าเราหรือเขาก็ได้เลยนะ ในที่นี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะลึกลับซับซ้อน เออ ไม่รู้ว่ามีคำพูดหรือมีลักษณะนิสัยหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถสะกดใจคนได้อะ ทำให้คนแบบเชื่อ แล้วก็เป็นนักคิดนักวางแผน ดูเจ้าแผนการจริงๆค่อนข้างที่ถ้าจะต้องการจะร้ายใส่ใครก็ร้ายได้เลย แบบเนียนๆ ประ- ประมาณนี้นะจากไพ่ใบเดียว ขอเช็คลัคนา เอ้ย ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่สองกับคนที่นึกถึงหน่อย หนึ่งเหรียญ เอ่อ Devil Temperance คือ Strength Queen ถือดาบ เจ็ดถ้วย หนึ่งถ้วย กองนี้ มีธนู มีสิงห์ มีมังกร ธาตุลม เมถุนตุลกุม ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร คือเอางี้ดีกว่า กองเนี้ยเป็น Friend with Benefit หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้คบกัน เอ่อ อาจจะมี something ที่ร่างกาย แต่รักนะ อ่ะ พูดตรงๆ รัก รู้สึกดี รู้สึกห่วงใย รู้สึกมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะสานสัมพันธ์ อยากที่จะไปต่อ อยากที่จะแบบ ถ้าเป็นผู้ชายมาดูก็ค่อนข้างที่จะยอมเขามากๆ หรือถ้าเป็นผู้หญิงมาดูตัวเราเองก็แบบเอาเขาอยู่อ่ะ เขาก็ค่อนข้างที่จะยอมเรา เขาเนี่ย เป็นคนที่ อยู่ต่อหน้าเพื่อนแล้วแบบมีอำนาจมีบารมีมีหน้าตาในสังคมไม่ค่อยยอมใครไม่เคยยอมใคร แต่พอมาอยู่กับเรานะโหยอมมากยอมเป็นลูกหมาเลย เออทั้งทั้งที่อยู่กับคนอื่นค่อนข้างที่จะพยศอะ แล้วทีเนี้ยปัญหาคือความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้สถานะหรือเปล่า ถ้าเราตอนเนี้ยลุ่มหลงเขาแค่ไหนก็จะบอกเขาเองก็มีความลุ่มหลงเรานะคะไม่ว่าจะ คุยกันอยู่เลิกคุยกันแล้วหรือสถานะเป็นยังไงคือมันมีความแบบมี passion ต่อกันมากๆอยาก ปรับ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นบางคู่บางคนมันเป็นรักระยะไกล รักออนไลน์อยู่ไกลกันหรือมีความต่างกันก็ได้แต่พยายามจะปรับตัวพยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะแบบ หาเขาเรียกว่าไง หาลูกไม้หลายๆลูกยื่นให้หาข้อเสนอหาวิธีการเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันหรือเพื่อที่จะปรับตัวเข้าหากันอะ แต่ไม่รู้นะว่าไปเจอเหตุการณ์อะไรมา Queen of Swords ออกคนที่เลือกกองที่สองนะวันนี้ดุขึ้นนิ่งขึ้น สำหรับกองนี้เรารู้สึกว่ามันสลับกันได้ ถ้าคนที่มาดูเป็นคนส่อง คนที่เราถามถึงเขาดุขึ้นเขาตัดจบความสัมพันธ์เขาไม่เอา หรือเขามีจุดยืนที่ชัดเจนว่าเขาต้องการสถานะเขาไม่ต้องการเป็น friend with benefit หรือเป็นอะไรที่แบบฉาบฉวยไม่เอาแล้วมันไม่สนุก แล้วทีเนี้ยกองที่สอง เราดันไปดีลกับคนที่ดูมีช้อยมีตัวเลือกดูมีเสน่ห์ดูเป็นคนขี้เบื่อ ความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าถ้าเลิกกันแล้วมันจะเป็นการออกมาจากความสัมพันธ์ทั้งทั้งที่ยังรัก เออ โอเคขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สองหน่อยค่ะ พิจิก เขาเป็นอะไรไม่รู้เขาชอบมานอนตอนทำคลิป ธนู กัน มีน เมถุนโอเค ขอดูหน่อยว่า คนที่เรานึกถึงอ่ะเขารำคาญเราไหม แป๊บหนึ่งนะ ห้าไม้ The Sun The Sun The Sun หนึ่งไม้ หกดาบ Queen of Wands สี่ดาบ รำคาญ บางเรื่อง จริงๆ พูดตรงๆเลย เอ่อ บางเรื่องสังเกตง่ายๆว่าอันไหนที่เขารำคาญน่ะ ก็คืออันที่เขาแบบ ไม่ตอบ ไม่พูด นิ่ง ปล่อยเบลอ จริงๆเขาก็ชอบเรานะ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันมีส่วนที่ทั้งชอบ และรำคาญ ถ้าชอบก็คือชอบที่เป็นคนสดใส ชอบเป็นที่แบบอยู่ด้วยแล้วพลังงานบวกจังเลย ดูมี energy ดูมีความสุข ดูสดใส ดูไม่ต้องเครียด ชอบจังเลยที่เป็นคนพูดแล้วทำ ทำในสิ่งที่พูดรักษาคำพูดได้ ชอบจังเลยที่เป็นคนกระตือรือร้น แต่ไม่ชอบจังเลยที่เธอไม่มีปัญญาแก้ปัญหา ชอบหนีปัญหาอะไรเงี้ย ไม่ชอบ รำคาญ แล้วก็บางอย่างอะ ถ้า ถ้าสมมุติ มัน dead air หรือมันไม่รู้จะคุยอะไร หรือมันไม่รู้จะตอบจะอะไรยังไงอะ ก็จะเงียบก็จะหายไปเลย อืม รำคาญ <laughs> ใช้คำว่ารำคาญแรงไปไหม กองนี้อาจจะแบบหงุดหงิดอะ มันเป็นนิสัยที่ทำแล้วเขาหงุดหงิด ก็คือการที่แบบ จบเดิมๆ ปัญหาก็ไม่แก้ แล้วก็วนลูปไปเกิดสถานการณ์เดิมๆขึ้น ความสัมพันธ์ toxic คือไม่คุยกันยังไงก็ไม่คุยกันอย่างนั้น หรือสถานะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่ดีขึ้นไม่แย่ลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรพัฒนา อยากให้เขาเข้ามาเอาอกเอาใจจังเลย แต่ตัวเองไม่ยอมทำอะไร ตัวเองนิ่ง มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร เขา take action มา เขาพูดคุย เขาทำอะไรมา เขารอคอยข้อความ รอคอยการตอบกลับ กองที่สองดันไม่ตอบ ไม่รู้ว่าไปคิดอะไร หรือไปนิ่งอะไร หรือจะเอายังไง เออ อันเนี้ยรำคาญมากเลย อันเนี้ยคือสิ่งที่เขารำคาญ โอเคเนาะ คนที่เลือกกองที่สองก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากจะทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คนที่เลือกกองที่สาม เอ่อ มีคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันเสาร์ ในที่นี้อาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ หรือยังไม่ได้มีลูกค่ะ แต่ว่าอยู่กับพ่ออย่างเดียว อยู่กับแม่อย่างเดียว อะไรประมาณนี้ได้หมดเลย ในที่นี้เรารู้สึกว่าเป็นพวกสุขนิยมแล้วกดความเครียดไว้กับตัวเอง เอ่อ มักจะกังวล จะพูดว่าไงดี ชีวิตณปัจจุบันเนี้ยมีความสุขนะ แต่จะกังวลไปถึงอนาคตแล้วว่าชอบคิดเรื่องเครียดอะ แล้วก็กังวลไปก่อน ทั้งๆที่ปัจจุบันมันก็มีความสุข อืม ไม่งงเนาะ เอ่อ บางคนในที่นี้อาจจะเป็น ก็ต้องพูดอะ อาจจะซึมเศร้าหรืออาจจะวิตกกังวลหรือเป็นเกี่ยวกับสุขภาพจิต ที่ภายนอกดูมีความสุขแต่จริงๆแล้วไม่แสดงออกในเรื่องความทุกข์เกี่ยวกับตัวเอง อ่ะขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของเรากับเขาหน่อย ที่เรานึกถึงอะ Wheel of Fortune เด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบ จะบ้า แปดเหรียญ หกเหรียญ ห้าเหรียญ Strength เอ่อ ลัคนา ธาตุดินกับธาตุลม เมถุนตุลกุม พฤษภกันมังกร สิงห์ ความสัมพันธ์นี้มันมีการวนเวียนกันมาหลายรอบแล้วหรือเปล่า บางคู่รู้จักกันตั้งแต่เด็กหรือบางคู่นะวันนี้ความสัมพันธ์เป็นอะไรที่เด็กมากๆ เราไม่โตกันทั้งคู่ เราอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกแบบไม่เป็นผู้ใหญ่ เอาจริงๆมันกองนี้เป็นอีกกองหนึ่งที่รู้สึกว่ารักแต่ไปไม่ได้ หรือรู้สึกดีพยายามไปต่อแต่ไปไม่ได้ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากความ คนหนึ่งนะ รอจังหวะให้มั่นคงก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจน ส่วนอีกคนนึงอ่ะ กลัวความรัก กลัวการผิดหวัง เคยเจอความผิดหวังมาเยอะมากๆ แล้วพออีกฝ่ายหนึ่งไม่ชัดเจน ไม่ทำอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่างสักที ก็เลยเป็นการ protect ตัวเองด้วยการแบบไม่เอาตัวเองไปเจ็บแล้วอะ นึกออกปะ เออ แล้วนึกสภาพคนลักษณะสองแบบเนี้ยมาอยู่ด้วยกันดิ มันก็เลยยังไม่สมหวัง ความสัมพันธ์มัน มันก็เลยตัดกันไม่ขาด แต่มีการวนเวียนเวียนกันอยู่แบบเนี้ย เราค่อนข้างที่จะวุ่นวายและเกี่ยวข้องกับคนเยอะ อาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันหรือ คือวุ่นวายอะ อะ พูดตรงๆ เวลาทะเลาะกัน เวลามีปัญหา เวลาที่ความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่แย่ที่สุด ก็มีคนที่อยากจะขอคืนดี อยากจะขอปรับความเข้าใจ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าห่วง เพราะว่ากักความสัมพันธ์นี้ไว้ ไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลง ไม่อยากให้มีใครออกจากความสัมพันธ์ แต่ปัญหาคือต่อให้เก็บไว้ ความสัมพันธ์นี้ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน เราทั้งคู่อ่ะ แบบรู้นะว่ามันมีโอกาสที่จะได้แบบไปต่อหรือเห็นโอกาสแต่ไม่เห็นทางที่จะไปทั้งคู่เลย อีกคนนึงแบบยอมแพ้แล้ว สิ้นหวังกับความสัมพันธ์นี้ ไม่เอาแล้ว ส่วนอีกคนนึงก็คือสู้สิ สู้สิ แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสู้อย่างเงี้ยจะไปยังไง แต่ฉันอยากให้เธอสู้กับความสัมพันธ์นี้ ตลกปะ เออ ยังรู้สึกดี ยังรู้สึกห่วงใยกันอยู่ค่ะ แล้วก็ คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเปย์ในเรื่องเงินนะ อ่ะถ้ามีการเปย์ในเรื่องเงินอาจจะน้อยมากๆ หรือ คนที่มาดูกองเนี้ยไม่ได้รู้สึกแบบ เออเขาให้เงินก็จริงแต่ไม่ได้รู้สึกว่าถูกเปย์แต่แค่รู้สึกว่า เขาเรียกว่ายังไงดีอะ เขาให้ด้วยความเหมาะสมประมาณนี้ เออมีอะไรอีก กองนี้อาจจะมีคำสัญญากันหรือมีข้อตกลงกันบางสิ่งบางอย่างหรือติด ข้อตกลงก็เลยทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไม่ได้ทำให้มันย่ำอยู่กับที่แต่รู้แค่ว่าค่อนข้างที่จะยอมกันมากๆโอเค ผู้หญิงแกร่ง ขอเช็คลัคนาราศีหน่อยนะคะ มังกร กุม ธนู พฤษภ เมษ ขอดูหน่อยว่าเขารำคาญเราไหม เจ็ดถ้วย หกถ้วย เธอเอาอะไรมารำคาญ อ๋อรู้แล้ว ควีนดาบคนที่มาดูกองนี้อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ หกเหรียญ สิบเหรียญ ขออีกใบหนึ่ง สิบดาบใต้สำรับเป็นไฮโรแฟนต์ ไม่รำคาญเลยรู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึกเอ็นดูรู้สึกผูกพันมากๆรู้สึก รู้สึกดีมาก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  แต่ทีเนี้ยคนที่มาดูกองเนี้ยที่แบบเอ้ยเขารำคาญเราไหมเนี่ยเขาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ไหมคือเพราะว่าเขาแสดงออกด้วยความแบบ เชิด แข็งแกร่งดุ ดุดันไม่เกรงใจใคร ดุมากๆดุแบบมีจุดยืนของตัวเองอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์นิ่ง หรือบางทีเขานิ่งมากจนเราดูไม่ออกว่าเขาจะเอายังไง เออเขาชอบนะเวลาที่เราแบบสรรหาสิ่งต่างๆไปให้เขา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งของเงินทองอาจจะเป็นการแสดงออกทางความรู้สึกเล็กๆน้อยๆให้เขาก็ได้ กองนี้ต้องพูดตรงๆว่ามีความรู้สึกผูกพันกันมากๆบางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือ อ๋อในในที่เนี้ยจริงๆแล้วอะ อืม เป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่เข้าสังคมด้วยกันได้ เป็นคนที่อยู่ด้วยกันได้ เป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วสนุก เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเกิดการรำคาญอะไร เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเจ็บ ซ้ำๆ toxic แล้วไม่สามารถออกจากความ toxic ได้ สาเหตุที่เขาแบบดุขึ้น มีกำแพงขึ้น นิ่งขึ้น มันก็เป็นเพราะว่าตัวเขาไม่อยากเจ็บซ้ำๆแล้ว ตัวเขาอยากจะเอาตัวเองออกจากปัญหาความสัมพันธ์ toxic นี้ สลับกันเป็นเราได้นะคะ เออ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ความถูกต้อง ศีลธรรม พอมันมีอะไรตรงเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องอะ ไพ่อะไม่ได้บอกว่ากองเนี้ยเป็นมือที่สาม แต่เรารู้สึกแค่ว่าพอทำให้ไม่ชัดเจนหรือไม่ได้เข้าตามตอกออกตามประตูอะ ก็ไม่อยากคุยด้วยแล้ว เพราะว่ามันเขาเสียผลประโยชน์ มันเดิมๆมันซ้ำๆ เขาเลยบอกว่าสาเหตุที่เขาแสดงออกแบบนี้นิ่งแบบนี้ เพราะเขาต้องการความชัดเจน เขาอยากจะออกจากความ toxic ถ้าไม่ได้ความชัดเจนเราก็ไม่ควรที่จะอะไรกันเลย เออ อะไรกันเลยในในแง่ความสัมพันธ์ แต่ในแง่การเป็นเพื่อนเราว่ายังได้อยู่ เพราะว่า อ่า พูดตรงๆว่าผูกพันกันมากๆ ถ้าเป็นครอบครัวกันก็คือ ก็อาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้ เพราะรู้สึกผูกพันทั้งจิตใจแล้วก็เรื่องเงินทอง ถ้าช่วยก็ช่วยอ่ะ เออ ถ้าติดขัดยืมก็ให้ หรือถ้าขอก็ให้อยู่แล้ว โอเคเนาะ สำหรับกองที่สามไม่ได้รำคาญนะคะ แต่มีเหตุผลที่จะต้องทำแบบนั้น เอ่อ สำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้อใดที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ